วันนี้เวลา 7:49 น.นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ เบิกพระแม่ธรณี เจริญพระพุทธชัยมงคล ขอพระพร ขอพรชัยมงคล ในพิธีตอกเสาเข็ม สร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ถนนเกียรติกาย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ เบิกพระแม่ธรณี เจริญพระพุทธชัยมงคล ขอพรชัย โดยใช้เวลา 7:49 น.เป็นปฐมฤกษ์ประกอบพิธีบวงสรวงดังกล่าว ซึ่งอาจารย์โหรบัณฑิตวิทยาธร พร้อมผู้อัญเชิญ ทำพิธีเป่าสัง ประโคมฆ้องชัย ไกวบัณเฑาะว์ บูชาพระบรมครู พระมหาเทพ เทพเทวา และกล่าวโศลกบูชาฤกษ์ เบิกพระแม่ธรณี เพื่อเจริญพระพุทธชัยมงคล ถัดจากนั้น เวลา 8:39 น.ประธานรัฐสภา พร้อมเหล่าข้าราชการ ประกอบพิธีตอกเสาเข็มชัยมงคล โดยนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ให้เกียรติขึ้นขับเครื่องตอกเสาเข็มชัยมงคล และโปรยข้าวตอกดอกไม้มงคล บนแท่นตอกเสาเข็ม พร้อมร่วมถ่ายภาพหมู่บันทึกประวัติศาสตร์ พิธีตอกเสาเข็ม สร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่